นี่นะคะ จริงๆลูกค้าเอาแปดนิ้วสายโหดเพลาสิบสองเมตรไปนู่นนะคะ นี่ค่ะ สอนวิธีการต่อนะคะ พี่พี่มาจากจังหวัดไหนนะคะ
ชัดเจนครับ
ปาจีนนะคะ นี่ค่ะ สอนการประกอบให้นะคะ แต่เอาจริงคือแปดนิ้วเพลาสิบสองเมตรนะคะ นี่
ลมจะจะเข้าไป
เมื่อวานโทรมาไม่ติดนะคะโทรศัพท์มีปัญหา
ถ้ามันไม่ลงมันจะลอยลอย
เช้ามาพี่เข้ามาเลยกี่โมงอะ
ถ้ามันลงดูแล้วเดี๋ยว เอาไปเรา ไม่ต้องไป
แปดโมงสามสิบแปดนะคะ ร้านเปิดแปดโมง พี่เขามาจอรอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านนะคะ
ดูฝั่งนี้ใต้เขามันไม่มี
อยากออกกล้องอ่ะ สายโหดนะคะแปดนิ้วน้ำเข้าสองทางนะคะ สายทากาล่าร้อยเมตรนะคะ แล้วก็ตัวปั่นกลับด้วย ครบชุดหมดนี่นะคะห้าหมื่นห้าค่ะ มารับเองนะคะ ส่งค่าส่งฟรีนะคะ ลูกค้ามาจากปาจีน นู่นค่ะ โทรมาโทรศัพท์มีปัญหานะคะ ก็เลยขับรถมา พี่แกบอกมารอตั้งแต่โมงครึ่งละ ร้านยังไม่เปิดนะคะ จะเคาะประตูบ้านก็เกรงใจ นี่ค่ะ ทะเบียนทะเบียนประมูลด้วยนะคะ นี่ค่ะ รถหรูก็ใส่ได้ คอยดูนะคะ ถ้าใส่ไม่ได้ก็จะถอดเบาะลูกค้าค่ะ โอเค ปาจีนนะคะ ไม่ใช่ทะเบียน เก้าพัน นะคะ ไม่ใช่ประมูลมา เก้าพัน บาทนะคะ
เอางานไปรอไปให้ได้
ฟอร์จูเนอร์นะคะ พับเบาะใส่ได้ นี่ค่ะ แปดนิ้วสายโหด โหมดน้ำเข้าสองทางนะคะ เพลาเท่าเพลาเท่าไหร่ เพลาสิบสองเมตร อ่า สายส่งน้ำร้อยเมตรนะคะ อ่ะ ฟอร์จูเนอร์นะคะ พับเบาะแล้ว เพลาสิบสองเมตรขึ้น คิวต่อไปท่อนาคนะคะ ประกอบท่อนาคแล้วก็หกนิ้วสองทาง อุทัยธานีจะมารับ แต่ที่โอนเงินแล้ว
เอาฝั่ง
ยังไม่ได้จัดให้ลูกค้าเลยค่ะ
ลองเปิดประตูรับนู่นมัน กระดาษมันไหล
เพลาเข้าไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ พับเบาะใส่ได้ อุ้ยใส่ได้เป็นสิบชุดดูนะ พื้นที่เหลือนะคะ ต่อไปหัวปั๊มน้ำเข้าสองทาง วางดีๆนะจ๊ะ หัวปั๊มแตก หัวพวกแกแตกนะ
กระดาษล็อก
โอเค
นี่นี่
อ่า ต่อไป มูเล่ จะรอลุ้นในสายส่งน้ำเนี่ย จะขึ้นกันกี่คน
แกอยู่ตรง ใต้ ใต้ที่เราเหยียบสีดำๆอ่ะเวลาเรานั่งขับรถขับตรงกลางรถมันจะมีตัวครอบสีดำๆตรงนั้นคือ เราจะลงไป
อ่ะ สายร้อยเมตรนะคะ ไม่หนัก เขาทำท่าว่าหนักไปอย่างนั้น
อึ๊บอึ๊บ ธรรมดาแล้วเราไม่ได้ยกเองเนี่ย
อ่า นี่นะคะ ปิดได้ชัวร์ปิดได้จริงนะคะ ไม่ติด ถ้าติดเราก็ต้องต้องเอาของลงนะคะ ปราจีนบุรีค่ะ รถหรูก็ใส่ได้ พี่หมดไปเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าค่ะ โอเคนะคะ อ่ะค่ะ ยังไม่จบยังไม่กลับนะคะ เอาเพลาเพิ่มอีกสี่
แล้วก็เอาเชือกมาผูกเข้าได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลองส่องดูกัน
ดูรถพี่เขานะคะ เป็นลูกค้าคนแรกนะคะ ที่ใช้รถ Fortuner ได้คุ้มขนาดนี้ วาล์วทั้งหมดแปดลังนะคะ แล้วก็ปั๊มสายหูด เพลาเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเป็นสองเส้นนะคะ อ่า พื้นที่ตรงนี้ยังไม่เต็มนะคะ เจ๊ก็เลยบอกให้เพิ่มอีกสองลัง สุดท้ายนี้พี่มีอะไรจะบอกร้านเจ๊โหดคะ
ไม่มีอะไรจะบอกพี่ดูหน้าผม
ไม่มีพูดไม่ออกแล้ว
อ่า ว่าควรมาไหม นี่นะคะ เพิ่มอีกสองลังนะคะลังไม่สามารถใส่ไปได้ ต้องแกะแล้วก็โยนโยนลงไปนะคะ อ่า นี่นะคะ ทั้งหมดวาล์วทั้งหมดแปดลังนะคะ ดูนะคะ อัดเต็มที่ ปิดเถอะพี่ เดี๋ยวมันจะไหลออกมา
อันนี้มดป่ะพี่ ไม่มี เป็นเทอร์โบเลยนะพี่ตัวนี้
อันนี้ จะเอาสี่นิ้ว อีกตัวหนึ่งนะคะ สี่นิ้วเพิ่มอีกหนึ่งตัว ไม่รู้จะใส่ตรงไหนแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้พี่อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้เลยก็ได้มั้งพี่ตัวนี้
อ่า เอาใส่ถุงดำแล้ววาง
อ่ะวาง
ยัดเข้าไปเลย อันนี้สายส่งน้ำใช่ไหม
ครับ
อ่า
อันนี้ไม่ใส่แล้วนะเออ
เหลือหัวปั๊มนะคะ ยังไม่กลับนะคะ ขอดูเวลา
เกือบเที่ยงแล้ว
อ่ะ จะเที่ยงแล้วนะคะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกคะ ร้านเจ๊โหด
อย่า
ควรมา
มามาร้านนี้อย่าอยู่นานครับ
ใส่ถุงแล้วพี่
<laughs> มาร้านนี้อย่าอยู่นาน
ครับ ตั้งใจว่าจะซื้อแค่ไหนให้เอาเงินไปแค่นั้นอย่าเอามาเผื่อครับ
โอ้ ตั้งใจจะเอาเงินมาซื้ออะไรให้อย่าเอามาเผื่อใช่ไหม
เพราะของเยอะ เห็นอยากได้หมดเลย
พี่เขาพี่เขาลองนับเงินตะกี้หมดไปประมาณแปดหมื่นกว่าบาท
เขาห้อยกันเรียกอาหาร
หัวปั๊มนะคะ หัวปั๊มสี่นิ้วนะคะ ใส่ลังไม่ได้ตอนนี้ ต้องใส่ถุง ดำ ใส่ลังไม่ได้นะคะ กันเปื้อนใส่ถุงดำ
เออ พี่ไปวางไง
อันนี้นะคะ เหลือแต่ที่นั่งคนนะคะ เหลือแต่ที่นั่งคนขับ อันนั้นก็วาล์วแล้วก็หัวปั๊มสี่นิ้วเอาลองเปิดประตูนี้ดูดิ อ่า แน่นทุกส่วนนะคะ โอ้โห ใช้รถโคตรคุ้มก็วันนี้ละค่ะ วาล์วอีกสิบสี่ลังนะคะอ่ะปิดประตู อ่ะ เห็นในบัญชีพี่เขาเหลือเงินอีกประมาณ น่าจะซื้อ
สามร้อยบาท
สามร้อย